และดร Thaworn Sriphong นะคะท่านมาจากโรงเรียนจิตรลดานะคะเป็นคุณครูโรงเรียนจิตรลดาบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตค่ะรับเป็นคนสุดท้ายเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ อ้าวมีตกหล่นอีกนะคะ ค่ะมีอีกท่านหนึ่งนะคะค่ะและคุณนัชรีสิริใสนะคะเป็นตัวแทนจากร้านอาหารพระนครเอเชียทีคค่ะ
เอาเลยค่ะ ช่างภาพสามารถบอกได้นะคะซ้ายขวา บอกได้นะคะแจ้งได้นะคะ